เออใช่แล้วทำไมไม่บอกกันแต่ก่อน พี่แตนทำไมไม่บอกตั้งแต่ก่อนเรา เออทำให้กัน ปวดอยู่ตั้งนาน เราก็ลืมนึกไปเลยแล้วก็คิดแต่ว่าเออเราจะ control ขา control ขาแบบ เราก็ไม่เราก็ลืมนึกไปว่าเอ๊ะทำไมเราปวดเพราะว่า ถ้าไม่ถูกอ่ะอย่างน้อยมันจะปวดหลังอะไรแบบนี้นะแต่ว่า เออปรับความหนืด ตายแล้ว ขอบคุณมากมาก ตอนนั้นอ่ะที่ทำใหม่ๆใช่ไหมแม่จ๋าก็แบบว่าอยากเน้นขาไงแล้วก็ใช้พยายามใช้แขนอ่ะน้อยๆแล้วก็เอาจำนวนครั้งทีนี้ทำไปทำมาเราก็ลืมว่า เออแล้วแม่จ๋าไม่ได้ไม่ได้เปิดอะไรใดๆให้เครื่องเขา ทำงานไงก็คือว่าปรับความหนืดให้อยู่ที่แบบ หนืดเมื่อกี้หนืดมากเลยนะจนแบบ เออตอนนี้ปรับมาแค่สิบอ่ะ